สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องอาชีพพุ่งเขาเรียกว่าอาชีพดาวรุ่งพุ่งแรงนะฮะช่วงนี้นะฮะว่ามีอาชีพอะไรนะครับข้อมูลวันนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับอาชีพดาวรุ่งพุ่งแรงตอนนี้คือนะครับอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับโดยเฉพาะตลาดบ้านมือสองนะครับเนื้อหาข่าววันนี้นะเขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่านะครับ เอ็กซเรย์ตลาดบ้านมือสองนะฮะรุ่งหรือร่วงนะครับอ่านะเขาบอกว่า ภาคอสังหาริมทรัพย์นะฮะนับเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของประเทศนะครับ จากมูลค่าที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเนี่ยครับนับแสนล้านบาทนะนอกจากจะถูกผลักดันโดยตลาดบ้านใหม่หลักร้อยโครงการนับหมื่นหน่วยในแต่ละปีนะฮะ กลุ่มบ้านมือสองที่ไม่มีตัวเลขจัดเก็บแน่ชัดเนี่ยแต่เคยมีสถิติสูงสุดนับได้นะฮะ สี่แสน หน่วยนะครับ หลังเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่เนี่ยนะครับโดยมีจุดเด่นในแง่ทำเลและขนาดที่เหนือกว่าบ้านใหม่ มองว่ามีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมไม่แพ้กันมูลค่าตลาดก็มหาศาลใกล้เคียงกันเออนะเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะเขาบอกว่า จุดเด่นของบ้านมือสองก็คือทำเลและขนาดที่ใหญ่กว่าเอออันนี้จริงนะ ทำเล ดี ทำเล ช่วงหลังๆมันก็จะหาทำเลดีๆค่อนข้างยากในการพัฒนาเอออันนี้ก็ถูก และขนาดที่ใหญ่กว่าก็จริง อย่างตัวอย่างง่ายๆคอนโดสมัยก่อนนะฮะ ห้องเล็กสุดคือสามสิบตารางเมตรนะครับต่อมาอาจจะเหลือยี่สิบแปดตารางเมตรตอนนี้เหลือยี่สิบสองตารางเมตรแล้วนะ <laughs> เล็กลงเรื่อยๆนะครับอ้าวดูกันต่อดีกว่า ทั้งนี้นะฮะในสภาวะที่ตลาดที่อยู่อาศัยใหม่เนี่ยหรือกรุงเทพที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะครับหดตัวนะฮะ ตามแรงถ่วงทิศทางเศรษฐกิจไทยนะครับ ที่ซึมยาวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าสองปีนะเนื่องเรื่องจากพิษโควิดเนี่ยนะครับ บางส่วนนะครับมองว่านับเป็นโอกาสของตลาดบ้านมือสอง ซึ่งมักมีราคาถูกกว่าบ้านมือบ้านมือหนึ่งหรือบ้านใหม่นะครับประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเพราะสามารถตอบสนองกับดีมานด์ซึ่งมีกำลังซื้อไม่มาก ได้ดีนะครับอ่าแล้วงงๆนะ <laughs> โดยคนกลุ่มนี้นะฮะมักถูกจำกัดการเข้าถึงวงเงินสินเชื่อมูลค่าสูง จากเกณฑ์ความเข้มงวดของสถาบันการเงินและมาตรการเหล็กนะการควบคุมสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยหรือมาตรการ แอล ที วี ของแบงก์ชาตินะครับ ทำให้ปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้ซื้อบางรายเนี่ยเริ่มมองหาบ้านราคาถูกลงท่ามกลางความจำเป็นต้องปรับตัวตามวิถีใหม่หรือ New Normal นะฮะ สะท้อนจากสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ อกผายไหลผึ่งระบุว่านะครับกลุ่มนายหน้าซึ่งมักเกี่ยวกันกับการขายบ้านมือสอง โดยเฉพาะเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นกันทั่วหน้าเลยนะฮะช่วงโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นายกสมาคมอสังหานายกสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยบอกว่าการันตีเลยครับว่าเป็นอาชีพที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมากนะครับนายหน้าบ้านมือสองเนี่ยรายได้ดีมากในช่วงนี้นะครับ ต่อมานะเขาบอกว่าโควิดเนี่ยดันยอดขายบ้านนะครับคุณประวิทย์นะฮะอนุสิรินะฮะนายกสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทยบอกว่า ตลอดช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับกลุ่มนายหน้าไม่ได้รับผลกระทบเหมือนอาชีพอื่นเลยแต่กลับมีรายได้เพิ่มขึ้นนะจากเปอร์เซ็นต์การขาย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อยูนิตนะครับ เนื่องจากมีผู้ต้องการขายทรัพย์ออกและต้องการซื้อนะมีความต้องการขายและมีความต้องการซื้อเกิดขึ้นสูงกว่าช่วงปกติด้วยซ้ำนะครับ ทั้งยังพบว่านะครับช่วงดังกล่าวเนี่ยนะครับมีนายหน้าขายบ้านมือสองเนี่ยเข้าสู่ตลาดมากขึ้น โดยประเมินว่านะฮะหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายเนี่ยนะฮะตลาดอสังหาจะมีความต้องการกลุ่มคนที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการซื้อขายมากขึ้นอีก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในกลุ่มบ้านมือสองนะครับ เช่นเดียวกับข้อมูลของนะฮะคุณสุมิตรานะฮะวงศ์ภักดี กรรมการผู้จัดการบริษัทเทอร่ามีเดียแอนด์คอนซัลแทน แอนด์คอนซัลติ้งนะครับจำกัด ผู้ให้บริการเว็บไซต์ เทอร่า บี เค เค ดอท คอม นะครับ ซึ่งนะฮะเขาบอกว่าเป็นเว็บไซต์สื่อกลางซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ เปิดเผยว่านะครับคุณสุมิตราเปิดเผยว่าที่ผ่านมานะครับเว็บไซต์ให้บริการฝากขายทั้งโครงการใหม่และบ้านมือสอง แต่พบว่านะครับผู้ใช้งานเนี่ยซึ่งไม่เป็นเพียงกลุ่มผู้มีกำลังซื้อต่ำแต่สัดส่วนกลุ่มที่ค่อนข้างมีกำลังซื้อสูงก็มีการค้นหาบ้านมือสองเพิ่มมากขึ้นนะมากกว่าบ้านใหม่ด้วยซ้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ สะท้อนอะไร สะท้อนถึงการเติบโตของตลาดบ้านมือสองในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี โดยส่วนหนึ่งคาดว่ามาจากทรัพย์ที่เข้ามาตลาดมากขึ้น โดยพบว่าปี หกสอง นะฮะมีทรัพย์ประกาศขายผ่านเว็บไซต์ เพิ่มขึ้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเยอะมากเลยนะ เฉลี่ยปีละประมาณ สองแสน หน่วยนะฮะสะสม หก ปีนะฮะรวม หนึ่ง ล้านหน่วย โดยปัจจุบันเนี่ยนะครับมีทรัพย์ที่รอการซื้อขายจำนวน สามจุดห้า แสนหน่วยนะครับเขาบอกว่าซึ่งเพิ่มขึ้นมาจากปี หกสอง ถึง สอง เท่านะครับ โอ้สุดยอดเลย แบ่งเป็นคอนโดนะครับ สองจุดห้าหก แสนทรัพย์นะครับเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นขาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเช่านะนะ บ้านเดี่ยวนะครับ สามจุดสอง หมื่นหน่วย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นขาย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเช่านะครับ ทาวน์เฮาส์นะครับ สองจุดสอง หมื่นหน่วย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นขาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเช่า จะเห็นได้ว่านะฮะ บ้านเดี่ยวกับทาวน์เฮาส์แนวราบเนี่ยนะครับ เวลาที่เอาไปลงประกาศขายในเว็บเนี่ยเป็นขายซะมากกว่าเช่านะครับแต่ถ้าเป็นคอนโดเนี่ย จะเป็นเช่าซะมากกว่าขายเออนะ ดีนะไอ้เป็นเป็นข้อมูลที่ดีนะรู้ไว้แล้วบันทึกเอาไว้แล้วกันนะครับอ่ะต่อมาเขาบอกว่าในส่วนของที่ดินที่ประกาศขายใน สองจุดสอง หมื่นหน่วยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับพบการโอนกรรมสิทธิ์ของบ้านมือสองณช่วงไตรมาสหนึ่งของปีนี้ ไม่ได้ลดต่ำลงเหมือนกลุ่มบ้านใหม่นะครับโดยเฉพาะกลุ่มทาวน์โฮมและบ้านเดี่ยวมีการโอนสูงนะครับอีกทั้งยังพบว่านะครับ การซื้อขายปัจจุบันสามารถปิดดีลได้เร็วขึ้น จากเดิมเฉลี่ยหกเดือนตอนนี้เหลือเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นเมื่อมีนายหน้าจำนวนมากเข้ามาเป็นตัวกลางนะ ทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์คึกคักมีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้เร็วขึ้นโอ้ เอออ่ะโอเคเป็นความรู้ใหม่อีกแล้วนะครับ คือโดยเฉลี่ยเนี่ยโอเคบ้านหนึ่งหลังหนึ่งคอนโดหลังหนึ่งใช้เวลาขายประมาณหกเดือนตอนนี้เหลือเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นอืมโอเค อ่ะโอเครู้ไว้รู้ไว้นะครับอ่ะต่อมานะครับเขาบอกว่า บ้านมือสองไม่ต่างกับบ้านใหม่นะครับ อ่านี่เป็นข้อมูลจากนะครับอ่าคุณวิชัยนะครับ รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ เขาบอกว่านะครับ อันนี้เขามองต่างมุมนะเขาบอกว่ามองต่างมุมเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยสองคนแรกเนี่ยบอกว่าดีนะครับนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยนะฮะบอกว่าดีนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้บริหารของ Terra Media and Consulting นะฮะก็บอกว่าดีนะเว็บไซต์ terra b k k dot com บอกว่าดีนะครับแต่ในส่วนของศูนย์ข้อมูลวิจัยของธอสบอกว่านะครับบอกว่า เฉยๆนะคือเขาบอกว่าเขามองต่างมุมนะเขาบอกว่าตลาดบ้านมือสองปีหกสามเนี่ยน่าจะมีทิศทางที่ไม่ได้แตกต่างจากบ้านใหม่เท่าไหร่นักหรอกนะครับแล้วก็อาจจะอยู่ในภาวะแย่กว่าด้วยซ้ำไป <laughs> ยังไงวะเนี่ย เนื่องจากขณะนี้มีโครงการที่อยู่อาศัยสร้างเสร็จพร้อมอยู่จำนวนมาก โดยเฉพาะในกลุ่มคอนโดมิเนียมที่ต่างก็มีการออกโปรโมชั่นลดราคาลงแรงมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาดึง demand ความต้องการของกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อไม่สูงนักออกไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งเดิมทีมักจะกระจุกตัวอยู่ในตลาดบ้านมือสองอืม คือโปรโมชั่นของบ้านมือหนึ่งอ่ะมันดึงลูกค้าจากบ้านมือสองไปอ่าจะประมาณนั้นนะครับ ส่วนกลุ่มบ้านจัดสรรเนี่ยนะครับแม้ไม่ได้มีการลดราคาเพื่อแข่งขันเหมือนในตลาดคอนโด นะอย่างไรก็ตามนะการซื้อบ้านจัดสรรต่อจากผู้อื่นในลักษณะมือสองนั้นส่วนหนึ่งผู้ซื้อเองก็จำเป็นต้องมีเงินสดสำรองเช่นกัน เพื่อสำหรับการซ่อมแซมต่อเติมบ้านที่อาจไม่ได้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ตามความต้องการต่างจากบ้านใหม่ ซึ่งมักให้เฟอร์นิเจอร์พื้นฐาน ระดับหนึ่งรองรับไว้แล้วสามารถเข้าอยู่อาศัยได้ทันทีนะครับเขาบอกว่านะครับ คนที่มีกำลังซื้อไม่มากส่วนใหญ่พบว่าไม่ว่าจะขอสินเชื่อเพื่อซื้อบ้านใหม่หรือบ้านมือสองก็มักจะถูกปฏิเสธเหมือนกัน <laughs> คือ ไม่ใช่แปลว่าไปกู้บ้านมือหนึ่ง ไม่ผ่านแล้วจะมากู้บ้านมือสองผ่านมันกู้ง่ายขึ้นมันไม่เกี่ยวนะเออ อ่าผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาของธอส.ก็บอกว่ามองว่าตลาดบ้านมือสองปีนี้คงไม่สดใส เพราะเศรษฐกิจทั่วประเทศชะลอตัวนะครับกำลังซื้อยิ่งตกต่ำแม้แต่บ้านราคาถูกก็ได้รับผลกระทบ อย่างไรก็ตามเมื่อย้อนกลับไปดูข้อมูลการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ประเภทต่างๆพบว่ายอดการโอนกรรมสิทธิ์บ้านมือสองในแต่ละปีมีสัดส่วนไม่น้อยกว่าบ้านใหม่ แสดงถึงความต้องการต่อเนื่องโดยเฉพาะในทำเลกรุงเทพและปริมณฑลที่ผู้ซื้อบางส่วนยังคงให้ความสำคัญกับทำเล ซึ่งบ้านใหม่ไม่สามารถทดแทนได้อ่านะ สรุปคร่าวๆก็คือว่าในมุมมองสอง สองท่านแรกก็คือ ดีนะครับดีนะครับบ้านมือสองดีทำเลดีกว่า ขนาดใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีคนปล่อยของมากแล้วก็มีคนต้องการซื้อมากด้วย นะครับระยะเวลาการขายก็สั้นลงนะจากหกเดือนตอนนี้เหลือแค่สามเดือนนะครับส่วนนะครับ ศูนย์วิจัยข้อมูลของธอสบอกงั้นๆแหละ <laughs> ยอดขายตกลงด้วยซ้ำ นะครับโอเคก็ไม่รู้จะฟังใครเหมือนกันนะแต่ว่าข้อมูลนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับก็รู้เอาไว้แล้วกันรู้เอาไว้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ